โชกุนครับ
เอาละครับบรรดาแม่ยกของทาง Nakhonratchasima นะฮะโดยเฉพาะของคุณโยดีนะเข้ามาตามลุ้นตามเชียร์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
เออ ครับ
ดูเกมกันดีกว่าครับผ่านมาช่วงนี้เปิดมาโอ้โหเกือบได้ลุ้นครับ
โอ้โห โคราชจะเปิดไหมเปิดมาลูกนี้ยังติดอยู่แถวสองยิงซ้ำสโล
โอ้ย
มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์คุณโยยิงนำไปแล้วครับ
ไวมาก
โอ้ยิงโหดกระโดดยิงครับลูกนี้
โอ้ตอนแรกเนี่ยเราจะบอกว่าเราไม่ค่อยเห็นคนยิงจากจังหวะแบบนี้
ได้ประตูขึ้นนำไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้
ดูดูลูกนี้ฮะมงออกมาแล้วโอ้ประมาณยี่สิบหลาเลยครับโอ้โห
โอ้ยแล้วไวมากค่ะ
โอ้ไม่จับด้วยนะฮะ
โอ้ ในในวันนี้เรามีอะไรอ้าวโหจะบอกว่า
แต่ว่าจริงลูกนี้โอ้โห
โอ้โหจะยิงตลอดเลยนอกเรื่องทีไรประตูต้องจะมาทุกทีเลยนะคะ
เออเอาอี
ถ้าเกิดแฟนๆคนไหนอยากจะเข้ามาคุยแล้วก็ลูก
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยเซฟไม่ได้นะคะแล้วสมมติแฟนๆคนไหนอยากจะเข้ามาคุย
เอ อ กระแสดีไหม
ถ้ากระแสดีแล้ว
ถ้าพิมพ์มาเยอะก็อาจจะให้คุย
เราจะทัก
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อน
นะฮะ
อ้าว
เดี๋ยวดูลูกนี้ครับเกือบได้เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับอู้จังหวะบอลโยนริมเส้นของคุณโยน่ากลัวจริงๆครับดูจังหวะการเคาะลูกนี้แล้วดูโอ้โห จักรยานอากาศครับมูริโลไม่ขึ้นใช่ไหม
เสยหน้าไปเลยนะคะ ยังไม่ขึ้นนะคะถ้าค่าครึ่งหลังมีนะคะอย่าลืม
อ่าโอเคโอเค
capture หน้าจอกบจบว้าว บัตรบัตรบัตรพี่บัตร
โอ้ โอ้แล้ว
พี่บัตรมาทีไรสกอร์มาทุกทีเลยตอนนี้ตีเสมอหนึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
แล้ว แล้วว้าวซะเสียวเชียวนะโอ้โห
<laughs> จริงเหรอ
อ่าคุณโช้กุนครับตามตีเสมอได้จังหวะนี้ไหลทะลุช่องมาครับโอ้โหเกมรับคุณโย
โอ
ไป
สนุการล็อกมาลูกนี้แล้วหนึ่งสองกันมาต่ออีกทีมาไหมมาแล้วครับโอ้โห
จิ้มเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ขึ้นนำไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโชกุนโอ้โห
โอ้เรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อหนึ่งบิวโรซิมาอีกแล้วครับ
โอ้โห
แก้เกมกลับมาได้นะคะ
พลิกแซงครับเชียงรายแล้วคุณโยเกมช็อตไปเลยครับหลังจากโดนตีเสมอ
โอ้แล้วดูบอลเร็วมากครับบอลวันทัศน์ของทาง สิงห์เชียงรายโชกุนเนี่ยโชกุนเคลียร์มาไม่ดีโคราชเก็บได้เก็บได้ลูกนี้
และเวลาค่ะ
โอ้โหอ้าวและบอลเป็นของใครเป็นของทางโชกุนสุดท้ายก็เรียบร้อยครับ
หมดเวลา แม่
โอ
เสียดายจริงๆเลยนะคะตามตีตื้นไม่ทันนะคะก็เป็นทางโชกุนนะคะชนะไปค่ะจากเชียงราย
้ คุณเอ็มซูชินะครับแล้วก็เซียนลือแล้วคุณโอไรเดอร์ทางฝั่งซ้ายก็คือทางอาจารย์นัท ซี เอ็ม หนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยจะแซงกลับไปอยู่ที่สาม
ครับ
แน่นอน
เอาละครับเกมเริ่มครับการแข่งขันในประเภทโคออป สามสาม นะครับ
สีแดงเป็นน้องเคครับ ดูจังหวะนี้กันก่อนประตูแรกมาไหมต้องมาแล้วซ้ำไม่ได้โอ้
เรียบร้อย
สุดยอดครับลูกนี้น้องเค
ได้จนได้นะคะแล้วออกนำในนาทีที่สี่อย่างรวดเร็วเลยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
โอ้ตอนแรกเหมือนมุมจะไม่มีแล้วครับแต่ว่ามีจังหวะหลอกหนึ่งทีครับแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆ
เออ โอ้สุดยอดมากครับดูจังหวะนี้ให้กันอีกทีเลยครับแต่เป็นการจับหลอกเฉยเลยครับ เนี่ยบอลมันติดเซฟแล้วแล้วดูลูกนี้ครับ
มุมไม่มีแล้วครับโอ้โหแต่ว่า
โอ้โห
ดึงหลบมานี่แล้วมีช่องเสาแรกครับยิง
ครับเชียงรายบอกว่าต้องการพื้นที่คืนครับอ้าวแล้วไม่ล้ำหน้าไม่ล้ำหน้าแบบนี้โอ้โห
โอ้โห ตัดไม่ได้ค่ะ
โอ้จังหวะยิงของเนมซูชิครับ
ของโคราช
สิบเก้านาทีผ่านนะครับแล้วโอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย
โหดมาก
โอ้โห
ใจร้ายอ่ะ
คือเราไม่เคยเห็นฟรีคิกที่ยิงไกลขนาดนี้นะครับ
แล้วน้ำหนักคือดีมากค่ะ เป็นไงเพื่อนเพื่อนฉันเองเพื่อนฉันเอง
โอ้โห
เฮ้ยนี่เพื่อนกูเอง
เพื่อนฉันเอง
นึกว่าจะเปิดเข้าไปครับแต่ว่าพี่แก
นะ ใช่ครับ
ยิงโอ้โหลูกนี้
โอ้ย
สามสิบห้าหลาครับ
คือ มันมันไกลมากนะครับ
นี่พลังตัวนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อัสซัมเซาครับใช้อัสซัมเซายิงคนยิงถ้าจำไม่ผิดเซียนลือไหมเคอร์เซอร์สีหรือว่าคุณโอ๊ตไรเดอร์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอดูก่อนน้องเคเควนมาต่อที่คาวินคาวินโอ้
โอ้โห
ย
โอ้โห
สุดยอดครับสวยอีกแล้วครับลูกนี้
คู่นี้มันมาก
ขึ้นนำเลยอ้าวจาล้ำหน้า โอ้ยจานบอกเห็นนะจ๊ะ
อาจารย์
โอ้อุตส่าห์ยิงลูกประตูสุดสวยครับแต่ว่าไม่ได้ครับ
อืม โอ้โห
ขอเช็ค วีเอ
ลูกนี้
อาร์ หน่อยค่ะ
ดูนี่ไงเรียบร้อยไปไง ยืนเหลื่อมไปครึ่งขาครับ และสุดท้ายโคราชเคลียร์มาก่อนครับสวนกลับขึ้นมาเก็บตกได้แล้วหลุดมาบ้างครับโคราชหลุดมาแล้วครับเซียนเลเซียนเลเซียนเลโอ้โห
โอ้โหหลุดเร็ว วัดวัด โอ้ยเสาแรกจ้า
โอ้ยิงสมคำว่าเซียนเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับ
โคราชขึ้นนำไปแล้วนะคะตอนนี้นาทีที่หกสิบสี่ค่ะ
อ่า
กติกาอยู่ที่ด้านล่างแล้วทุกคนเอาชัวร์สุดก็คือดูจากหน้าเพจเลยค่ะ
ครับผม
นะถ้าพิมพ์ถูก
ตรงกลางหนึ่งแต้มไม่ได้แล้วครับแบบนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โหสุดท้าย
โอ้ เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มของเชียงรายเอาไม่ได้และเป็นทางโคราชครับพลิกแซงชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ
ครับอ่ามาแล้วฮะ
มาแล้วตอนนี้พร้อมแล้วนะคะสำหรับทั้งสองทีมนะคะเดี๋ยวมาดูเกม
สี่ ห้าหรือว่าตกชั้นเนี่ยยังลุยกันต่อนะอ่ายังยังสู้กันต่ออีกจนจบเลยนะครับคู่สุดท้ายแล้วครับโคราชความสำคัญของเกมนี้แต่ดูเชียงรายก่อนแล้วกันเชียงรายขอหนึ่งแต้มโอ้แล้วนำตั้งแต่หัววันอีกแล้วครับคู่นี้นี่มีประตูหัววันทั้งหมดแล้ว
เปิดมาโอ้โห
หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่ยังไม่ห้าทีแรกดีเลยครับ
โอ้โหยิงนำก่อนครับทางฝั่งของคุณศรีหนุ่มนะฮะเชียงราย
อ่า ไมสั้นครับไมสั้น
อีอี
นี่ไม่ใช่อะไรนะนี่คือบอกเฟียสหรือเปล่า
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ดีไม่ดีเฮ้ยไม่เข้าโอ้ยจังหวะนี้ไม่เข้าเฉยเลยครับ
โอ้โห
โอ้จังหวะของกวงบาซ่านี่ทำสวยแล้วนะครับดูบอลวนลูกนี้ครับบอลหนึ่งรอบแล้วหาช่องจ่ายสามเหลี่ยมมา โอ้โหยิงเข้าข้างตะข่ายเองลูกแล้วเหรอ
โอ้โห นี่มุกนี่มุกละ
อกนี่ใส่เฝือกได้ด้วยเหรอฮะ
เออ เอาไม่รู้ครับแต่อกไม่รู้แต่ตรงนี้บิวโรซิมามาสอย
ไม่ส่งนะคะ
โอ้ยิงแบบนี้บอกแซมมวนบอกสบายสบายให้สวยครับพลิกจ่ายอีกทีหนึ่งบอลถึงยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบเองครับ
โอ้โหมันไม่ถนัดหรือเปล่าหรือยังไงนะคะหลุดออกไปค่ะ
โอ้แล้วลุยขึ้นมาได้ลุ้นอีกแล้วครับคุณศรีหนุ่มจังหวะนี้แหม่ยิงครับไมสั้น
กวงบาซ่ามีเพื่อนวิ่งแล้วจ่ายออกมาทางฝั่งซ้ายสุดหลอกหนึ่งทีและยิงแบบนี้มาแล้วครับกวงบาซ่าครับ
เรียบร้อยนะคะ โอ้โห
โอ้มาจนได้ครับกวงบาซ่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคนยิงเป็น
ตีเสมอไปแล้วนะคะ
ชิดชนกชัยแสนสุรินเย็นครับเรียบร้อย
อ่าดูท่าโอ้ยน่ารักมากโคเรียมากเลยนะคะ โคเรียคิงมากเลยค่ะถ้าดีใจ
โอ้ โหเรียกคิงนั่นมันกระทะ
อ้าวก็เราเขาเป็นคิงไงเออเป็นผู้ชายแล้วเขาก็แบบ
โอ้ โห
ส่วนครึ่งหลังนี่มาเป็นโคราชครับ
แบบนี้สนุกแล้วนะคะเพราะว่าเป็นเกมสุดท้ายของวันนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวดูเขาเขาทำสวยนะเขาเขาทำแล้วก็ยิงลูกเลียดลูกนี้ครับ
แล้วโล่งๆเลยนะคะ
ต่อที่อัสซัมเซาและยกมาสวยด้วยออกมาซ้ายสุดตัวด้านในมีเปิดมาและยิงโอ้ยกวงบาซ่าทำได้เฉยเลยครับโอ้พลิกขึ้นนำสองหนึ่งในช่วงนาทีแปดสิบเจ็ดครับ
เปิดทันไหม ได้โอ้
ท้ายเกม
คือก่อนหน้านี้คุณศรีหนุ่มมีโอกาสบุกก่อนแต่จ่ายพลาดเองนะครับที่หน้ากรอบเขตโทษโคราชแต่ดูกวงบาซ่าครับบอลมันกลายเป็นใจครับบอลบอลมันฉลับ ดูครับออกมาทางฝั่งซ้ายแล้วใช้การเลี้ยงมาแล้วครับกวงบาซ่าอาซัมเซาเร็วกว่าเร็วกว่าตัวด้านในก็มีตัวด้านในก็มีแล้วโยกหนึ่งทีบอลฉลับยิงโอ้โห
เอาอีกแล้ว โอ้โห โอ้
แต่แค่นี้ก็เพียงพอครับในการจะเก็บสองแต้มให้กับทางโคราชนะครับแล้วก็ทำให้ชนะในแมตช์นี้ไปนะฮะ
นะฮะก็จบไปครับเป็นโคราชเก็บเพิ่มได้อีกสองคะแนน